สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอแผนธุรกิจของธุรกิจเกี่ยวกับยางรถยนต์นะคะ ชื่อธุรกิจว่าเพื่อนยางยนต์ค่ะ ประวัติความเป็นมาและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนี้นะคะ ที่อยากทำธุรกิจนี้เพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อของสมาชิกในกลุ่มค่ะ ที่สามารถหาเงินให้กับครอบครัวได้อย่างมั่นคง และมีความสนใจในด้านรถยนต์จึงเริ่มทำธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ของการทำแผนธุรกิจนี้นะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการให้ผู้บริการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ผู้บริการ และเพื่อเสริมสร้างความสำเร็จของการขายค่ะ เป้าหมายการทำธุรกิจนี้นะคะ หนึ่ง มีระบบบริหารจัดการธุรกิจที่มีกำหนดหน้าที่และมีความรับผิดชอบชัดเจน โปร่งใส เท่าเทียม เป็นธรรม และมีประสิทธิภาพค่ะ สอง มีกิจการสาขาหลายแห่งและเป็นที่รู้จักค่ะ
การวิเคราะห์สถานการณ์ จุดแข็ง ความปลอดภัย การบริการที่ดี มีใบรับประกันจากที่ผลิต กำไรสูง เรียนรู้ได้ง่าย จุดอ่อน มีจำนวนคู่แข่งมาก จำนวนพนักงานน้อย ค่าเช่าสูงจึงต้องลงทุนมาก โอกาสนะคะ มีการขายปลีก ขายส่ง ใช้โซเชียลมีเดียในการช่วยขายและสื่อสาร ร้านค้าคู่แข่งตั้งราคาสินค้าสูง อุปสรรค ลงทุนมาก การแข่งขันเริ่มมีมาก ต่อไปแผนการจัดการ กระบวนการการผลิตสินค้าหรือบริการ ติดต่อโดยตรงกับโรงงานผลิตยางยนต์แต่ละยี่ห้อ นำสินค้ามาลงขายที่ร้านเพื่อนยางยนต์ ส่งขายปลีก ขายส่ง
แผนผังที่ตั้งกิจการนะคะ อยู่ถนนร่มเกล้า แขวงคลองสามประเวศ เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพค่ะ หรือจะ search จาก Google Map ก็ได้ค่ะ พิมพ์ไปว่าเพื่อนยางยนต์ ก็สามารถจับ Google Map มาได้เลยค่ะ ช่องทางการขายนะคะ มี Google Facebook ค่ะ พันธมิตรทางธุรกิจนะคะ มี Dunlop Deestone Bridgestone โอตานิค่ะ
ต่อไปโครงสร้างองค์กร ณศิยา ทำหน้าที่ผู้จัดการดูแลและสั่งการให้กับทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน ให้ดำเนินงานได้อย่างราบรื่น การตลาด การโปรโมต และการตอบสนองความต้องการของลูกค้า อภิญญา ทำหน้าที่การผลิต ควบคุมดูแลการสั่งสินค้าและการดำเนินกิจกรรมด้านการรับวัตถุดิบ นลินี ทำหน้าที่การเงิน การคาดการณ์ทางการเงิน แสดงจำนวนเงินที่จะเข้าสู่กิจการแหล่งที่มาการใช้จ่าย ชาลิสา ทำหน้าที่ เอช อาร์ ดูแลเรื่องคัดเลือกบุคลากร การว่าจ้าง ดูแลเรื่องค่าจ้าง และสวัสดิการบุคลากร แผนการตลาดและคู่แข่ง คู่แข่งทางตรง ล้อทอง เอ็น พี ไทย ที อาร์ ไทย ออโต้ เอ็น พี ไทย เซอร์วิส คู่แข่งทางอ้อม ทวีชัยกลการ รุจเจริญเครื่องยนต์ สมภพอะไหล่ยนต์ ต่อไป ข้อได้เปรียบของธุรกิจที่มีต่อคู่แข่งนะคะ สินค้าบริการของตนเอง ข้อดี หนึ่ง ราคาย่อมเยา สอง ปลอดภัย สาม มีมาตรฐาน สินค้าบริการของคู่แข่งขันข้อดี หนึ่ง ไม่จำกัดจำนวนการซื้อ สอง ปลอดภัย สาม มีมาตรฐานค่ะ
ข้อเสียเปรียบของธุรกิจที่มีต่อคู่แข่งนะคะ ข้อเสียของธุรกิจเราก็คือ หนึ่ง มีสาขาเดียว สอง มีคู่แข่งเยอะ สาม ขายยางเป็นคู่ค่ะ ข้อเสียของธุรกิจคู่แข่งนะคะ หนึ่ง ราคาสูง สอง ล่าช้า สาม มีลูกค้าน้อยค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย หนึ่ง ผู้ใช้รถยนต์ทั่วไป สอง ร้านขายปลีก สาม ผู้ใช้รถยนต์ในเขตลาดกระบังค่ะ
การลงทุนในการประกอบธุรกิจ ลงทุน สามล้านบาท กำไรขั้นต้นต่อเดือน หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท แนวโน้มยอดขายในอนาคต ยอดขายต่อวัน แปดหมื่นบาท ยอดขายต่อเดือน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ยอดขายต่อปี หนึ่งล้านแปดแสนบาท สินค้า ยางขอบ สิบสี่ และ สิบห้า เริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ขนาด สิบหก สิบเจ็ด เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขอบ สิบแปด เริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ขอบ ยี่สิบ เริ่มต้นที่ สองพันสี่ร้อย บาท กลยุทธ์ ส่งเสริมการขายอยู่เสมอ เช่น การโปรโมตสินค้า มีความสม่ำเสมอในการลงขาย วิสัยทัศน์ การเข้าถึงบริการทางการเงินที่เป็นธรรมและโปร่งใส คือสิทธิที่ทุกคนพึงได้รับ โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่เหมาะสมต่อลูกค้า เรียบง่าย สะดวก และรวดเร็ว ผ่านความจริงใจของพนักงาน ติดต่อเราเพิ่มเติมได้ที่ ที่อยู่ อีเมล และหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ